ด้านนอกยกมือให้สัญญาณว่าคุณเอกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับเอก
สวัสดีครับ
พี่นัทนะครับ
ครับผม
เอกตอนนี้รับฟังอยู่แถวไหน
เอ่อตอนนี้ถึงชัยนาทแล้วครับ
ถึงชัยนาทแสดงว่าขับรถไปอยู่ใช่ไหม
อ่าเมื่อกี้นี้ขับรถอยู่แล้วก็พอดีให้น้องเปลี่ยนแล้วครับน้องให้น้องเปลี่ยนขับให้
อ่า โอเคกำลังจะไปเที่ยวไหนกันครับ
อ๋อพอดีผมส่งอาหารทะเลพวกหอยแครงเนี่ยครับประมาณนั้นครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเนี่ยแล้วฟัง The Shock เป็นเพื่อนไปยามขับรถถูกไหม
ใช่ครับ
ฟังผ่านทางไหนเอ่ย
อ่าทาง YouTube ครับ
YouTube นะสัญญาณโอเคไหม
โอเคครับผม
โอเคนะนะฮะวันนี้เอกตื่นเต้นปะครับ
อ๋อไม่ครับเป็นเรื่องปกติเลยตอนนี้
โอเคโอเคนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวของเอกเองเกิดขึ้นที่ถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อสักประมาณหกเดือนที่ผ่านมา
ครับ อ่าใช่ครับ
นะเรื่องนี้ยังไม่ครบปีเลยนะ
อ่าล่าสุดเจอเมื่อวันก่อน
ตั้ง ล่าสุดเจอเมื่อวันก่อนด้วย
ใช่ครับ
โอ้น่าสนใจแต่ว่าตั้งชื่อเรื่องว่าถนนผีตีนกลับ
ใช่ครับ
โอ้ยเดาไม่ถูกว่าเรื่องจะเป็นไงเพราะนั้นฮะเอกช่วยเล่าให้พี่นัทฟังหน่อยช่วยเล่าให้แฟนรายการ The Shock ได้ฟังหน่อยครับ
ได้ครับคือผมต้องเท้าความก่อนนะครับว่าตอนก่อนหกเดือนเนี่ยผมตอนตอนนั้นยังไม่มีรถยนต์
อืม
นะครับอ่าแล้วก็มาซื้อรถยนต์ได้ประมาณนับนับตอนเนี้ยหกเดือนละ
ครับ
อ่าก็ก็จะปกติคือผมจะวิ่งส่งขนมเค้กอ่าแล้วก็หอยแครงพวกอาหารทะเลประมาณประมาณนั้นครับ
อืม ครับ ครับ
ก็จะมีถนนอยู่เส้นหนึ่งที่ผมจะต้องวิ่งประจำอ่าบอกบอกถนนเส้นนั้นได้ไหมอะครับ
อืม เอ่อช่วงถนนได้ดิ
อ่าหมายเลขสามอ่าสามสี่ศูนย์
โอเค
อ่าเส้นนั้นครับแล้วก็มันจะแวะอ่าจะแยกเข้าสู่ศรีประจันนะครับ
อืม
อ่าเข้าสู่ที่ดงกระเช้าเส้นนั้นคือจะค่อนข้างเปลี่ยวมาก
ครับ
ครับเอ่อครั้งแรกที่เจอนะครับผมนึกว่าเป็นคน
อ้อ
อ่าก็คืออ่าแถวนั้นอาจจะมีการทำนาอยู่ผมนึกว่าคนมาดูพวกน้ำนาหรืออะไรประมาณนั้น
ตอนนั้นเป็นเวลาสักช่วงประมาณกี่โมงครับ
เอ่อตีหนึ่งถึงตีสองประมาณตีสองครับ
โอ้ อืมๆ
ก็คือจะวิ่งเส้นนี้ประจำก็คือวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปมาเป็นประจำอยู่แล้วแล้วทีนี้อ่าผมก็คิดว่าอ่าเป็นพวกชาวนานั่นแหละเขาคงมาดูน้ำนาหรือว่ามาดูพวกอ่าจับหนูอะไรประมาณนั้น
ครับ อ้อ
นะครับก็พอล่าสุดพอปุ๊บวิ่งไปมาอีกสักหนึ่งกิโล
ครับ
ก็เห็นอีกอีกทีนี้อ่าเป็นคนตัวผอมๆดำๆ
อืมอืม
ที่นึกถึงว่าคนที่แบบผิวไหม้เกรียมประมาณนั้นไหมฮะ
เหมือนเหมือนเนื้อติดกระดูกงี้เปล่าแล้วก็ออกดำๆเปล่า
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
อาๆ
คือผมก็พยายามตั้งสติถามว่าผมกลัวไหมกลัวครึ่งไม่กลัวครึ่งประมาณนั้น
ครับครับ
นะฮะก็ขับรถไปเรื่อยแล้วน้องก็จะนอนข้างๆคือน้องน้องอ่ะจะจะรู้เลยว่าเส้นนี้เป็นยังไงเขาจะหลับอยู่ตลอดตลอดเวลาในการขับรถ
อืม
ผมก็ขับไปเรื่อยๆแล้วเอ่อก่อนที่จะถึงสะพานมันจะมีสะพานเหมือนสะพานทดน้ำอะครับพี่
ครับ
อ่าสะพานทดน้ำผมก็เจออีกอีกรอบหนึ่งทีนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาละ
อ้อ
กระโดดขึ้นมามันบนหลังคารถเสียงปั้ง
เฮ้ย เดี๋ยวนะ หมายความว่าเขายืนอยู่ตรง ตรง ตรงสะพาน แล้วก็กระโดดขึ้นมาเลยเหรอครับ?
ใช่ครับคือเกาะ
เออ
เกาะเขามาเกาะกระจกตรงที่อ่าด้านคนขับคือผมขับรถอยู่
ครับ
อ่าพอผมก็ตั้งสติแล้วก็เบรกรถปุ๊บผมก็บอกว่าถ้าจะขอส่วนบุญเดี๋ยวจะเอาทิศให้
อ้อ
คือแล้วเขาก็แบบเหมือนว่าหันหน้ามาคือเขาหันหน้าถ้าคนหันปกตินะคือจะหันหน้าอย่างนี้แต่เขาหันย้อนศรนะพี่เข้าใจปะ
เหมือนหันกลับหลังถูกไหม?
ใช่ครับ
เออ
ผมก็เลยแบบว่าพูดแบบอ่าหยาบคายไปนิดนึงเลยแต่ไม่ขอโทษแล้วกันคือบอกว่าถ้าถ้าอย่างนี้ก็คงไม่ต้องไม่ต้องอยู่ด้วยกันละไม่ต้องเอาละจะอะไรก็ไม่ต้องเอาอย่างเงี้ยก็คือเขาก็หายไปแป๊บนึงผมก็ขับรถไปมาอีกสองกิโล
อืม เออเออ ครับ
ทีนี้พี่เรื่องแบบประมาณว่าเหมือนเราเรารถวิ่งรถอยู่แล้วมีคนเคาะประตูเคาะปึ๊ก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 เงี้ย
อืม
ผมก็เนี่ยไปดูที่กระจกคือลักษณะก็คือตัวเขาเนี่ยไปอยู่ด้านหน้า
ครับ
อย่าแล้วก็เท้าเขาเนี่ยพับไปอยู่ที่ที่บ่า
ฮะ ตัวอยู่ด้านหน้าเท้าพับไปอยู่ที่บ่า
เท้า ใช่แล้วใช้มือวิ่งในการวิ่งตามวิ่ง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 ตาม
อุ๊ย
คือถ้าเป็นคนถ้าเป็นคนสุพรรณจะรู้เลยว่าผีตีนกลับตรงตรงเนี้ยดุแค่ไหน
เออๆ ครับ
หนึ่งมอเตอร์ไซค์สองรถยนต์เออแต่ผมไม่ทราบนะว่าเขาเขาตายยังไงแต่ว่าคร่าวๆที่ได้ยินมาก็คือเขาเอ่ออาจจะโดนรถรถสิบล้อเนี่ยเหยียบเหยียบแล้วตัวพับเข้าหากัน
อื ม ๆ ครับ
แล้วก็อย่างล่าสุดเมื่อวันเมื่อเมื่อวานวันก่อน
อา
ครับผมเข้าสุพรรณเหมือนกัน
ครับ
ก็เข้าคือเข้าสู่เส้นเดิมก็เหมือนเดิมพี่คือทีนี้กระโดดเข้ามาหน้ารถอ่ะเสียงปึ้งน้องตื่นเลยครับ
ครับ
แล้วเขาก็จะหลับตาลงไปก่อนเขาจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรแต่เขาเขาจะไม่พูดแต่ผมก็รู้ว่ามันคือเหมือนเดิม
เหรอ?
ใช่ที่แบบเส้นเนี้ยถ้าวัยรุ่นจะรู้เลยจะไม่มีใครวิ่งจะไม่อะไรแต่ผมว่าคือเส้นนี้มันเป็นเส้นที่ใกล้ที่สุดในการเข้าสุพรรณ
อืม
เข้าตัวเมืองสุพรรณซึ่งจะใกล้มาก
ครับ โอ้โฮ
แล้วก็ล่าสุดที่เจอหนักที่สุดก็คือเกาะกระจกเลยที่
อืม ครับ
เกาะกระจกด้านข้างประมาณนั้นเลย
เดี๋ยวนะ มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาหลายข้อความเลยครับคุณเอก
ครับ
บอกว่าผีตีนกลับที่เส้น ที่เนี่ย ที่ดงกระ ดงกระเช้าเปล่า?
ดงกระเชาครับวัดดงกระเชาโอ๊ยขอโทษ
ดง ดงกระเชา ยังอยู่อีกเหรอครับ
ใช่ครับดงกระเชาครับ
คนสุพรรณรู้กันดี
ใช่ครับ
มีส่งมาหลายข้อความเลยครับ
ครับ
เออ
คือคือคือบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องเล่าหลอกกันเองแต่มันไม่ใช่เรื่องเล่าหลอกกันเองครับ
ครับ
ถ้าใครไม่เจอกับตัวจะไม่รู้เลย
เดี๋ยวนะ มันเป็น มันเป็นถนนเส้น อ่า สวนกันเปล่า มี สอง เลนเปล่า?
เอ่อเป็นถนนสองเลนครับ
เป็นถนนสองเลน
มีเกาะกลางมี
แล้วก็
อ่าตรงกลางมีต้นไม้
รอบ ๆเนี่ยจะเป็น จะเป็นทุ่งนา
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็ลักษณะในการเจอ ก็คือตอนแรกที่เราเจอเนี่ยเห็นเป็นเหมือนกับคนยืนอยู่ตรงแถว ๆ ริมริมทุ่งนา
ใช่
เป็น เป็นลักษณะคนเลยถูกไหมครับ?
ใช่ครับ
อะฮะ แล้วก็ไปเจออีกตรง ตรง ตรงสะพาน ซึ่งเหมือนเขายืนอยู่ แล้วอยู่ดี ๆ ก็กระโดดเข้ามาอย่างงี้เลยเหรอครับ?
เขา คือคือยืนเนี่ยมันจะมีราวสะพานใช่ไหมพี่
เออ
คนปกติอ่ะเขาไม่ยืนบนราวสะพานอยู่แล้ว
อะฮะ
คือยืนราวสะพานแล้วหันเขาหันหน้าเข้าทางทุ่งนา
อืม
แล้วเขากระโดดเหมือนกระโดดขึ้นมานั่งเหมือนเหมือนกระโดดขึ้นมานั่งบนหน้ารถอะแล้วเสียงดังเสียงดังมาก
แสดงว่าตอนที่เขายืนอยู่ เขาหันหลังให้เราถูกไหม?
ใช่ครับ
แล้วก็กระโดด เหมือนกระโดดปุ๊บ มาอยู่บนหลังคารถเราเลย
ขึ้นบนหลังคาแล้วก็กระโดดลงหน้ารถรถเอ่อรถผมมันเป็นรถเก๋งไงพี่
เออ
อ่ากระโดดลงมาเสียงดังปึ้ง
ครับ
ผมนึกว่ารถผมอะคิดว่ารถอะผมอาจจะโดนอะไรแต่ว่าคือแต่แต่รู้แล้วว่ามันมันมันใช่แน่ตัวนี้แน่อะไรเงี้ย
เออ ครับ
ก็พยายามที่จะบอกว่าคนไม่ไม่กลัวพอหลังๆจากนั้น
อืม
ผมจะเอาเศียรพ่อแก่เนี่ยไปไว้หน้ารถ
ครับ ครับ
ทีนี้อ่าจะไม่เข้าใกล้จะวิ่งมือเหมือนจะวิ่งห่างกันประมาณสักอ่าศอกหนึ่งอ่ะจากตัวรถกับกับกับตัวตัวผีตัวเนี้ยจะไม่เข้าใกล้รถเลย
อุ๊ย ศอกหนึ่งก็ถือว่าไม่ไกลนะ
ไม่ไกลครับคือถ้าเป็นคนที่ตั้งสติไม่ได้
เออ กระเจิงแล้วอะ
เอ่อก็คือใช่ครับ
อ้อ
คือรถจะลงข้างทางทันที
ครับ แล้วก็ในลักษณะของ ของที่เขาวิ่งตาม ก็คือเหมือนกับ อ่า ขาเนี่ยเขาพับขึ้นมาข้างหน้า มาพาดบ่าเลยถูกไหม?
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เอามือทั้ง สอง ข้างเนี่ยเหมือน เหมือนกับวิ่ง ตึด ๆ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  อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับคือแบบ
เห็นอย่างงี้เลยเหรอ?
เออมันมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งที่เอ่อเหมือนเหมือนวิ่งวิ่งกัดยางเลยแต่นี่เขาไม่ได้กัดยางนะเขาจะวิ่งวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามแล้วตาเนี่ยจะแดงขอบตาจะแดงกล่ำแบบเป็นอะไรที่แบบแบบขนลุกน่ากลัวมากอ่ะ
เออ คือ โอ้โฮ คือคุณผู้ฟังที่ ที่ ที่ ที่ไม่เป็นคนสุพรรณ หรือว่าไม่เคยไปเส้นนั้นนะครับ คือผม ผม ผมไม่อยากจะบอกว่าจริงหรือไม่จริง แต่ว่าตอนนี้คนสุพรรณส่งข้อความมาหลายข้อความมากครับ นะฮะ เอ่อ อย่างคุณ ศูนย์ศูนย์แปดหก ผมก็โดนครับ แล้วก็คุณเอ็มบางม้าสุพรรณบุรีเลย บอกว่าผมคนสุพรรณครับพี่นัท ผีตีนกลับมีจริงครับ จุดธูปเรียกแล้วขับรถมา มาแน่ๆเลย แล้วก็คุณ ศูนย์ศูนย์แปดหก จริงครับเรื่องนี้ เฮ้ย
คือจะบอกว่าคนคนวัยรุ่นสุพรรณจะรู้มากแล้วอ่ามีกลุ่มหลายๆกลุ่มที่ไปลองของ
อา เจอเปล่า?
ก็คือเหมือนเหมือนเด็กต่างจังหวัดเข้ามาในตัวตัวสุพรรณเฮ้ยไม่เชื่อหรอกอะไรประมาณนั้นแล้วก็ไปลองกัน
อ้อ อ้อ
ผมนี่คือแบบว่าจะโดนแบบ โดนโดนโดนบ่อยมากแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ที่จะเจอก็คือจะเป็นจุดที่อ่อเส้นเส้นเข้าเส้นเข้าอ่างทองแล้วก็เลี้ยวเข้าไปจะไปอุยาอุยาอะไรตลาดอุยาประมาณนั้นนะฮะ
เดี๋ยวนะ เส้นเข้าอ่างทองเหรอครับ?
ใช่ครับมันจะมีเข้าแสวงหามัน
อืม
จากชัยนาทเนี่ยจะมีเข้าแสวงหาเข้าอ่างทอง
ครับ
ไปทางมันมีหลายทิศทางครับเส้นนั้นก็เจออันนั้นใต้สะพานเลยพี่
อ้อ ก็เจอผีตีนกลับอีกเหมือนกัน
ใช่ครับคือผมไม่แน่ใจว่าทำไมทำไมมันเยอะหรือว่ามันอยู่นะถนนเส้นเดียวกันหรือเปล่ามันเชื่อมต่อกันหรือเปล่า
อืม ๆ แต่ว่าคุณคุณ
บางทีข้อมูล
คุณเอกก็ไม่รู้ประวัติใช่ไหมว่า
ฮะ
ว่า ว่าไอ้ผีตนนี้เนี่ย มันประสบอุบัติเหตุอะไรยังไง
ไม่ไม่รู้เลยครับก็คือรู้มาว่าก็คือประมาณว่ามีเด็กวัยรุ่นเล่าเล่าเล่ากันมาเล่ากันมา
อะฮะ ครับ
ก็คือถามว่าถามว่าเชื่อไหมเชื่อเพราะว่าผีสุพรรณค่อนข้างดุอยู่ว่าเส้นดงกระเชาเนี่ยถ้าบอกถึงเรื่องผีตีนกลับปุ๊บจะไม่มีใครเข้าไปเส้นดงกระเชาเลย
อ้อ
จะกลัวมาก
อืม ๆ เออ น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าบ้าน บ้านพี่ก็อยู่อ่างทองเหมือนกัน แล้วก็นึก นึก นึกภาพออกตอนไอ้ ตอนที่เอกเนี่ยวิ่งรถไปเส้นนั้นเนี่ย ที่ไปโผล่ศรีประจันถูกไหม มันจะเป็นถนนเปลี่ยว
ครับผม
ๆ มากเลยนะครับ แล้วยิ่งตอนกลางคืนเนี่ย
ใช่ฮะ
โอ้โฮ ไม่ต้องพูดถึงว่าคนแถวนั้นเนี่ย สักช่วงประมาณ สองสาม ทุ่มก็ปิดไฟเข้านอนกันแล้วอะ
ใช่ครับ
ถนนเนี่ย อะ โทษคุณผู้ฟังจริง ๆ นะ มีแต่สุนัขเดินอะ อะ ใช้คำนี้แล้วกัน เปลี่ยวมาก
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็
คือ
อือฮึ
ณตอนนี้ไม่มีไม่มีสุนัขเลยแหละพี่
ครับ
ไม่มีจริงๆ
เออ เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ส่วนคุณ อ่า คุณผู้ฟังท่านไหนที่อยู่สุพรรณนะครับ ลองส่งมาบอกกันหน่อยว่าใครเคยเจอบ้าง แล้วก็ถ้าใครพอจะทราบประวัตินะครับกับผีตนนี้เนี่ยว่าทำไมถึงอยู่ตรงเส้นนี้ ช่วยบอกหน่อยว่าเคยมีอุบัติเหตุหรือเปล่า หรือว่ามีคนถูกฆาตกรรมตรงนี้หรือเปล่านะฮะ อย่างพี่ปุ้ยกฤษฎิ์นะฮะส่งมาบอกว่าเคยได้ยินมานานแล้วครับ ผีตีนกลับที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ไม่เคยเจอนะฮะ แล้วก็เส้นดง อ่า ตรงเนี้ยแต่ก่อนผมไม่กล้าวิ่งเลยครับ เปลี่ยวน่ากลัวฮะ เพื่อนเลิกเรียนกลับจากเทคนิคยังเจอเลย เออ ก็แปลกดีเหมือนกัน ขอบคุณคุณเอกนะครับที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ในค่ำคืนนี้ฮะ
ครับ ครับผม
นะฮะ ผี อ่า ถนนผีตีนกลับนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ